ครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้พ่อปลูกต้นโมกอีกแล้วครับ เดี๋ยวกระถางมา กระถางอันเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เฮ็ดเวลาหน่วยเติบอยู่ ไว้ใส่ต้นมะขามแน่ต้นโมกแน่นะครับ แต่ตอนนี้คือใส่ต้นโมกก่อนครับ งาได้แกงนี่ รากได้เฮาสิบ่เอาเฮาก็ตัดออกกันครับ ใส่ลองเบิ่งก่อนครับนี่ ใส่ลองเบิ่งก่อนนะครับ เอามาหมักนี่นะก็ตัดถิ่ม ต้นโมกพวกนี้ก็ คือในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ ผมมาเบิ่งนะ ว่ามันอยู่ในกระถางในดินอย่างไรก็ ย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับ ผมก็เอาหากมันเสียบๆทิ่มไว้อย่างนั้นแหละครับ ลืมมันมาโคตรแล้วครับ ใส่ไปสัก5 เม็ดกี่เม็ด สัก10 กว่าเม็ดครับ ใส่ละลายขึ้น ใส่พอมีแร่ธาตุ มีปุ๋ยกินจักหน่อยครับ เพราะว่าเราจะปลูกถิ่มไปถึงเติบพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าเรามายกหากมันขึ้นแล้ว เราจะปลูกไปส่งนี่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี มีหยังก็ มีตาขึ้นไหมครับ พวกนี้โมก พวกนี้จะมีตาขึ้นไหมนะครับ เราจะมาค่อยขัดกิ่งเอาเถอะอีกเท่าไหร่ให้เราในครับ แบบคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ ไปเร็วกับสิมีหลายต้นให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ผมขออนุญาตครับ ช่วงนี้ก็มึงเฮ็ด เห็นแนวที่เฮ็ดได้ก่อนครับ เตรียมวัตถุดิบถิ่มไว้ มาเบิ่งอีกต้น มันแบบสิเฮายังบ่พร้อมมาลงกระถางเฮาก็เอาไว้ซะก่อนครับ เดี๋ยวใส่ไทยถุงดำไว้ ผมอยู่ในต้นนี้ครับ ลงกระถาง เห็นไหมครับนี่ครับ ขออนุญาต เบิ่งก่อนจักหน่อยครับ ต้นโมกข้างฮั้วบ้านเฮานะครับ ข้างฮั้วเพิ่นที่เพิ่นประดับไว้นะครับ ผมก็เอาฮากมันไปเสียบถิ่มไว้ โดนเติบเหมือนกันครับ ถึง จังเสียกระติดนะครับนี่ มันยอมลงก็ตัดได้ครับ โมก ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้นำนะครับ ผู้เบิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ได้ครับ เบิ่งเก่าก็ฝากกดไลค์ให้นำครับ เบิ่งคนละครึ่งนาทีก็ดีใจแล้วครับ สำหรับมือใหม่เฮ็ด หัดเฮ็ดเครื่องผมนะครับ แค่ 5 เมตร 10 เมตรก็พอแล้วครับ ที่เหลือก็ตั้งไว้ในฮ่มจักอาทิตย์ ไว้ซะก่อนครับ ก็จะตัดไปก็เสียดาย จองมาค่อยมาคัดหน้าใหม่กันอีกเทื่อนึงครับ ว่างามันจะขึ้นให้หม่องใด เนี่ย สองทางกระถางน้อยๆครับ นั่นนี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ